สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จะพาทุกคนไปดูรีวิวงานติดตั้งจริงนะครับแอร์โซล่าเซลล์ในร้านบะหมี่นะครับพี่โหน่งชะชะช่าศิลปินตลกชื่อดังที่จังหวัดนครนายกนะครับซึ่งนะครับพี่โหน่งเลือกใช้เป็นแอร์โซล่าเซลล์นะครับขนาด สองหมื่นสองพัน บี ที ยู ใช้แผงโซล่าเซลล์นะครับจำนวน ห้า แผงนะทุกคนครับแอร์โซล่าเซลล์เนี่ยช่วยประหยัดไฟอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับแอร์โซล่าเซลล์เป็นแอร์สองระบบเปิดได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนแต่ตอนกลางวันเนี่ยช่วยท่านผู้ประกอบการลดค่าไฟลงได้เป็นจำนวนมากเพราะอะไรฮะเพราะว่าจะมีแผงโซลาร์เซลล์มาช่วยผลิตไฟในตอนกลางวันทำให้กลางวันเนี่ยแทบไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยนะครับพี่โหน่งก็เลยโอ้โหนะครับเลือกใช้เป็นแอร์โซล่าเซลล์นะครับแล้วนอกจากที่ร้านบะหมี่พี่โหน่งชะชาแล้วนะร้านคาเฟ่นะครับโหน่งชะชะช่ารวมทั้งนะครับโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทของพี่โหน่งชะชาเนี่ยนะครับก็ติดตั้งเป็นแอร์โซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับประหยัดค่าไฟนะครับแล้วก็ช่วยรักโลกด้วยตอนกลางวันเนี่ยนะครับแทบไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยสำหรับนะครับท่านที่นะครับกำลังนะครับทำนะครับร้านค้าอยู่หรือว่านะอยากจะได้แอร์โซลาร์เซลล์ไปใช้ช่วยลดค่าไฟในบ้านของท่านเนี่ยอย่าพลาดนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปนี้เดี๋ยวนะครับพี่หมีจะพาไปดูว่าตอนที่ช่างนะครับทำการติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์เนี่ยขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็แอร์โซลาร์เซลล์เนี่ยประหยัดไฟขนาดไหนมีรุ่นไหนบ้างสเปคเป็นยังไงราคาเท่าไหร่บ้างโปรโมชั่นเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมคลิปนี้กันเลยครับทุกคนครับ ทุกคนครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับงานติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์ในวันนี้กันนะครับพี่หมีก็จะแจกคู่มือการติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์ให้ก่อนนะครับคู่มือแรกเลยนะครับจะเป็นคู่มือการติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู และก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับโดยแอร์โซลาร์เซลล์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด สอง แผง ต่อมาครับเป็นแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด สาม แผงและต่อมาครับเป็นแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด สี่ แผงนะครับสำหรับคนที่สนใจเรียนรู้เรื่องของแอร์โซลาร์เซลล์วันนี้นะครับเซฟหน้าจอนะครับคู่มือการติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์เอาไปใช้ฟรีๆกันได้เลยนะครับต่อมาครับเป็นนะครับคู่มือการติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์รุ่นใหญ่ก็คือแอร์โซลาร์เซลล์ขนาด สองหมื่นสองพัน บี ที ยู ใช้แผงโซลาร์เซลล์ห้าแผงซึ่งจะเป็นงานติดตั้งที่ช่างแอร์ที่ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์จะทำการติดตั้งให้กับนะครับร้านบะหมี่นะครับของพี่โหน่งชาชาในวันนี้นะครับแอร์โซลาร์เซลล์นะครับ สองหมื่นสองพัน บี ที ยู คู่มือขึ้นอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับทุกคนสามารถเซฟหน้าจอเอาเก็บไปใช้นะครับประกอบนะครับเรื่องของงานติดตั้งแบบง่ายๆด้วยตัวเองกันได้เลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับจากคู่มือนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแบ่งนะครับขั้นตอนการติดตั้งออกมาเป็น สาม ขั้นตอนด้วยกันนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับก็จะเป็นการติดตั้งคอยล์เย็นนะครับของแอร์แล้วต่อมาก็เป็นขั้นตอนการติดตั้งนะครับคอยล์ร้อนหรือว่าคอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็ขั้นตอนที่สามก็เป็นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูทีละขั้นตอนกันเลยครับ ทุกคนครับ แอร์โซล่าเซลล์เนี่ยจะเป็นแอร์ที่ติดตั้งง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์รุ่นเดียวกันกับแอร์บ้านเลยนะครับทำให้ช่างแอร์ทั่วไปเนี่ยสามารถติดตั้งได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ โดยแอร์โซล่าเซลล์จะมีอุปกรณ์เสริมนะครับอยู่นะครับตรงคอมเพรสเซอร์แอร์ built-in ออกมาสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้สามารถต่อแผงโซลาร์เซลล์ได้ทำเป็นปลั๊ก เอ็ม ซี โฟร์ ขั้วบวกขั้วลบห้อยออกมานะครับเวลาติดตั้งนะครับก็ติดตั้งแอร์โดยให้ช่างแอร์ทั่วไปติดตั้งได้เลยนะครับสามารถใช้ไฟบ้านอย่างเดียวก็ได้นะครับแล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าอยากประหยัดไฟก็เอานะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับปลั๊กมาเสียบตรงบริเวณคอมเพรสเซอร์แอร์ซึ่งจะทำเป็นปลั๊กสำเร็จรูปให้ออกมาพี่หมีขึ้นภาพให้ดูนะครับนี่คือง่ายๆเลยนะครับสำหรับการติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์นะครับโดยขั้นตอนการติดตั้งขั้นตอนแรกนะครับก็ทีมงานช่างของที่ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับก็ทำการวัดเพจนะครับเพื่อที่จะหาตำแหน่งที่จะยึดคอยล์เย็นนะครับนะครับโดยเราจะมีนะครับบริการให้คำปรึกษาฟรีนะครับโดยช่างแอร์มืออาชีพนะครับว่าตำแหน่งของคอยล์เย็นนะครับควรจะอยู่ตรงไหนดีของบริเวณของห้องหรือบริเวณของร้านของท่านนะครับแอร์จะได้เย็นฉ่ำทั่วทั้งร้านนะครับหลังจากที่ทำการหาตำแหน่งนะครับติดตั้งนะครับเพจสำหรับยึดคอยล์เย็นของแอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีมงานช่างนะครับก่อนที่จะทำการนะครับเอาแอร์ขึ้นไปแขวนเนี่ยก็จะต้องนะครับนำเอา thumb drive Wi-Fi ซึ่งแถมมาทุกคนแอร์โซลาร์เซลล์นะครับแถมฟรีนะครับระบบปิดเปิดแอร์ผ่านมือถือทันสมัยมากนะครับโดยจะมี thumb drive นะครับแบบนี้นะครับเราก่อนที่เราทำการแขวนตัวคอยล์เย็นของแอร์ครับก็เอา thumb drive ใส่เข้าไปก่อนนะครับจะได้นะครับสั่งปิดเปิดแอร์ผ่านมือถือได้นะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการนะครับเดินท่อแอร์เดินชุดสายไฟนะครับปกติเลยแบบเดียวกับแอร์ทั่วๆไปเลยนะครับนี่ก็คือขั้นตอนนะครับของการติดตั้งคอยล์เย็นนี่คือขั้นตอนแรกนั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นขั้นตอนที่สองนะครับทีมงานช่างก็จะทำการติดตั้งคอมเพรสเซอร์แอร์หรือว่าคอยล์ร้อนที่อยู่นอกตัวบ้านนั่นเองนะครับก็นะครับวิธีการติดตั้งก็แบบเดียวกันกับแอร์บ้านทั่วไปเช่นเดียวกันนะครับทีมงานช่างตอนนี้นะครับก็ทำการนะครับติดตั้งขาตั้งสลับแขวนแอร์นะครับหรือว่าแขวนคอยล์ร้อนนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับทำการนะครับเชื่อมต่อท่อแอร์นะครับเข้ากับคอยล์เย็นนะครับแล้วก็หลังจากที่ขั้นตอนตรงนี้เสร็จแล้วก็จะทำการนะครับเดินระบบสายไฟเดินสายดินเดินอะไรต่างๆสายสัญญาณต่างๆนะครับแล้วก็นะครับทำการนะครับ vacuum นะครับก่อนที่จะเดินน้ำยาแอร์นะครับนี่ก็คือขั้นตอนแบบเดียวกันกับการติดตั้งแอร์บ้านทั่วๆไปเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับช่างแอร์นะครับทั่วๆไปสามารถติดตั้งได้นะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นขั้นตอนที่สามนั่นก็คือขั้นตอนของงานติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับทุกคนครับงานติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ก็ง่ายๆนะครับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะมีอุปกรณ์นะครับเป็นชุดรางมาตรฐานนะครับสำหรับการยึดแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาอยู่แล้วนะครับทีมงานช่างก็ติดตั้งไม่ยากนะครับแล้วก็ข่าวดีนะครับที่โชว์รูมของพี่หมีโซลาร์เซลล์เราเปิดสอนฟรีนะครับวิธีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้กับช่างแอร์ทั่วประเทศด้วยนะครับใครสนใจอยากเรียนรู้ฟรีนะครับแวะมาเรียนรู้ฟรีๆได้ที่โชว์รูมของพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับเราเปิดสอนนะครับนัดกับทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับแล้วก็นะครับงานติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์หลังจากที่ทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับซึ่งจะทำให้นะครับแอร์โซลาร์เซลล์นั้นเนี่ยสามารถใช้ไฟได้สองระบบนั่นคือไฟบ้านและไฟแดดเปิดได้ทั้งกลางวันทั้งคืนที่สำคัญตอนกลางวันแทบไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยนะครับนั่นก็คือขั้นตอนของการนำเอาสายไฟของแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นปลั๊กนะครับตัวผู้ ขั้วบวกขั้วลบมาเสียบตรงตำแหน่งของคอมเพรสเซอร์แอร์ทุกคนไปดูกันนะครับเห็นไหมฮะอ่าจากภาพนะครับจะเห็นว่าคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยนะครับสำหรับแอร์โซล่าเซลล์เนี่ยจะมีอุปกรณ์เสริมก็คือทำให้แอร์เนี่ยสามารถใช้แผงโซล่าเซลล์ได้โดยจะมีปลั๊กห้อยออกมาสำเร็จรูปเช่นเดียวกันเห็นไหมครับทีมงานช่างหลังจากที่ติดตั้งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอาปลั๊กของแผงโซล่าเซลล์มาเสียบเข้ากับนะครับปลั๊ก เอ็ม ซี โฟร์ ของแอร์ซึ่งนะครับก็จะเป็นปลั๊กที่ห้อยออกมาสำเร็จรูปเช่นเดียวกันเห็นไหมฮะก็จะทำง่ายๆแค่นี้เลยพอเสียบปุ๊บนะครับยกเบรกเกอร์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็จะผลิตเข้ามาช่วยนะครับทำให้แอร์โซลาร์เซลล์เนี่ยแทบไม่ต้องจ่ายค่าไฟในตอนกลางวันเลยครับเป็นไงบ้างครับทุกคนครับและนี่ก็คือขั้นตอนการติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์แบบง่ายๆด้วยตัวเองช่างแอร์ทั่วไปสามารถติดตั้งได้นะครับโดยแอร์โซลาร์เซลล์นั้นเนี่ยเป็นแอร์ประหยัดไฟนะครับเหมาะมากนะครับกับนะครับท่านที่สนใจนะครับอยากที่จะได้แอร์โซลาร์เซลล์ไปใช้ช่วยลดค่าไฟภายในบ้านของท่านภายในร้านค้าของท่านหรือว่านะครับภายในออฟฟิศสำนักงานของท่านนะครับ เอาละครับทุกคนครับไฮไลท์สำหรับวันนี้เลยนั่นก็คือนะครับวันนี้ที่ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์เรามีโปรโมชั่นดีลแรงแอร์โซลาร์เซลล์มาฝากนะครับเริ่มกันตั้งแต่แอร์โซลาร์เซลล์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับอุปกรณ์แอร์ครบชุดพร้อมแผงโซลาร์เซลล์จำนวน สอง แผงด้วยกันนะครับราคานะครับขึ้นไว้ที่หน้าจอเลยเซฟหน้าจอเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับต่อมาครับเป็นแอร์โซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู อุปกรณ์ครบชุดพร้อมแผงโซลาร์เซลล์จำนวน สาม แผงด้วยกันนะครับราคาอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับทุกคนสามารถเซฟหน้าจอเอาไปใช้กันได้นะครับต่อมาครับเป็นแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับอุปกรณ์ครบชุดพร้อมแผงโซลาร์เซลล์จำนวน สี่ แผงด้วยกันนะครับแพ็กเกจราคาส่วนลดนะครับอยู่ที่หน้าจอนะครับเซฟไปใช้ได้เลยนะครับแล้วต่อมาครับเป็นแอร์รุ่นใหญ่นะครับแอร์ขนาด สองหมื่นสองพัน บี ที ยู แพ็กเกจครบชุดพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ห้าแผงด้วยกันนะครับราคาอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับโปรโมชั่นหูแรงจริงๆสำหรับเดือนนี้นะครับก็สามารถเซฟหน้าจอเอาไปใช้กันได้เลยนะครับแล้วก็นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะได้นะครับแอร์โซลาร์เซลล์หรือว่าอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ทั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ไปใช้ช่วยลดค่าไฟภายในบ้านของท่านภายในไร่ในสวนของท่านง่ายๆเลยนะครับช่องทางการติดต่อของพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับก็คือมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์อยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทราบางเขนกรุงเทพและพี่หมีมีบริการจัดส่งแอร์โซลาร์เซลล์แบบนี้ไปให้กับทุกท่านนะครับทั่วประเทศเลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดทักคอมเมนต์เข้ามาหาเรานะครับหรือสะดวกนะครับแอดไลน์ตอนนี้พี่หมีมีไลน์ใหม่นะครับเป็นไลน์ วี ไอ พี นะครับ แอส ไซ โซลาร์เซลล์เขียนง่ายมากนะครับ แอส ไซ โซลาร์เซลล์นะครับพิมพ์นะครับ ไอ ดี หรือว่าเราจะสแกนผ่านมือถือนี่พี่หมีขึ้น คิว อาร์ Code ไปให้สแกนไลน์ผ่านมือถือได้เลยนะครับหรือใครสะดวกโทรศัพท์โทรมาได้ที่เบอร์ วี ไอ พี ของร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า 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 จำง่ายๆนะครับเบอร์ก็ วี ไอ พี ไลน์ก็ วี ไอ พี นะครับโทรง่ายติดต่อง่ายนะครับแล้วก็สำหรับนะครับในวันนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์และทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนพี่หมีจะลงคลิปยาวๆแบบนี้ทุกๆเย็นวันศุกร์และคลิปสั้นนะครับพบกันทุกๆตอนเช้าสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ